สบายดีนิล่นโดนสบายดีเตอร์สบายดีเ้อสบายดีเ้อสบายดีที่ทางพุ่นน่ะหนาวอยู่บนนิล่นโดนหนาวเห้งมีลักเศร้าน่ะหนาวแห,ห้งไรหนาวแห,ห้งไรยูพีกับหนาวคือกันกต่ย you know, ูนกคีเละยูให้มันหึงแดดจืดบอดเด้ จือบ่อจีเน่หนะาจิ้วโบขอไปอยู่ในเฮือนบ่เหนาถีา่ๆข้างนอกนะอ่ะเขาอยู่เถอเขาจิ้วในเฮือนละ่ะมันโบห็นมันโบแจ่มสบายดีนิรลนดรน,นิรลนดรน,นิรลนดรสบายดีเออได้ยินละได้ยินละบ่อ่า เนาะสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านสบายดีผู้ติดตามทั้งสองท่านเนาะและกระยโบให้สองทานได้ยินพวกเขาสัดเจนบัน้องเติร์ดถามดูเพผุนได้ยินไทยฮาวบัได้ยินพวกสามสองห้องได้ยินขับบัแลอ่และปูแม่คำเลาโอเคได้ยินบั ได้ยินอยู่เหาได้ยินอยู่เนาะท่านผู้ชมมือนี้ให้เหากะได้ติดตามเบื่องการปล่อยเพลงของสองน้องนี่ออกไปส่วนน้องไปขี่รถไฟแมนบอน้องเติรดหูซึกในใดเพลงเพลงตัวนี้มวนบอเพลง่วนน้องไปขี่รถไฟนี่หูซึกงดีอยู่ดนตรีกระมวนทอมเอนอน้องนีรันดอนดีมวนบอนีรันดอน,ดวนมวนบอ ฮะนีลันดอร์มวนมวนอยู่ม้วนครับมัรดนตีอยู่บอลนลันดอนมมักอยู่บอลอ๋อมัรดนตียูเนาะมักดนตีอยู่ก็เดี๋ยวว่าอันเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าอันห้องไปผู้ระบักผู้ระบักผู้ระบักเลยผู้ระบักเลยปู่เลยห้มาร่องซับกันเลยร่องน้ำรวมน้ำกันเลยเนอะ ปูเห็ดเดี๋ยนี่ก็ยอดว่าเวลาเขาขึ้นบอนถ่ายทำฮะนะซื่อได้หลายบอนถ่ายทำนะด้านด้านซีดามันบอกด้าเลยดูดา้ดานซีดาออแบบผูละถ่ายเอาปากพวกเจ้าติงพร้อมกันทั้งสองคนฮะนะออมันก็เลยอันบวสามารถเ,ออเห็ดแบบอันผู้เดียวได้น้องเติร์นน้องนลันดอนก็เลยเห็เดแนวนั้นคือเห็นแค่มุมเดียวอ่ะอันเพลงรถไฟดาวจิง เวลาเขาขึ้นไปแหละมันเมื่อยไรก็เลยได้ถ่ายแต่มุมเดียวเสียดายอยู่เสียดายอยู่เนาะเสียดายอยู่เสื้อหนาวขาใหม่คอนทูนนี่ท่านนี่เป็นเขตที่มีอากาศดีธรรมศาตรงาม้เติร์ดยู่ไซนี่ก็คือถาพลังนี่คาณบอก่าพฝรังวังสีคามธรรมชาตรงามอันนี้พรอนี่ครับน้องเติร์ดเนาะ เลยมีพลาหลายพรมมีพลาน้ามใสมีปลาเอ่อบอนัน่งกินเข่าหลายแต่เขาไปมือนันบุมีคนหลายเนาะเขาไปแต่เศร้ากระบเอเจักไปต,ตอนแรกกระบอกจื้อคือกันแหละเอออันนี้มันอยู่ทางทิศตะเวนตกน้ามไหลลงไปทางพุน้นนี่มุมนี่ฮะเดี๋ยวมีขัวอยู่กือกลางแมนบอ้องเติมมีขัวอยู่ทางกลางสบายดีปุ้มมาเลยสบายดี สบาย,บายดีนี่บายดอนดได้ยินแล้<ด>นี้รันดอนอ่าอันนี้เป็นข้างทำอีท,ทีมันต่อได้นี่เห็นบอกน้องเติร์ดอันหมกักขี่รถเนาะข้าเจ้าวางจะดนีแมนบอกจืบบอลดี่พวน้องเติร์ดนะแลนไปขี่รถแมนบอน้องเติร์ดนี่ธรรมศาสงามหลายธรรมศาสงามหายโอ้ยไปขักขับขับกวดสิไปห่อนี่รันดอนใส่เวลา น้อยนึงไทเฮาแวลงไปเนาะน้องเติดบ่ได้จื่อจื่อบ่น้องเติดนี่เนาะงามผู้โอนศึกษาอยู่หั่นแม่นๆน้องเติดเด้อแม่น้องเติดเด้ออโอนศึกษาันน้องเติอันี่พี่เห็นปลาบาดนี้ื่อบ่น้องเติ่อยู ปากินหยาบนึกปาอย่างเงยว่าแมนดอกปากินหยาปลายอิลี่แถวนี่ลายล่ะสิบคนแล้วเขามาเบิ่งถักท้ายสบายดีเพนน่นนิรันดร สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาซุมมาพอกันมือดีเด้อสบายดีเด้อโอ้มันก็งามของมันใดปู่ว่ามันก็งามของมันใดธรรมศาสตร์ที่จริงธรรมศาสตร์เพิ่นงามแล้วเนาะงามอีหลีเนาะปู่มาคำลาวเ้ยปู่มาคำลาวสบายดีสบายดีสบายดีตอนใดจึงอัน จอนใดจึงอันป้อยเพลงป้อยเพลงคงต้องยอมออกไปจอนใดเพียงคงต้องยอมปู่ว่าป้าให้น้องป้าให้น้องน้องเติร์ดกันซ่อมอีกบาทหนึ่งยังมีเวลาอยู่นยังมีเวลาอยู่เพีงคงยอมเพยงคนเพงคุณเป็นจังใดดีจ้ะส่วนว่าเพียงเป็นจังใดเจ้าเป็นจังใดนั่นกระสิปล่อยออกคือกัน

ໂຊບนຕວດາລໍເລລາເດືອນ22นາບາວິໄພບໍ່ຍ່າໄຕຄຸມດີມານອຽງກາว่าອ້າຍນີຍນ อยากได้มาเป็นผู้เลี้ยงนอนแต่ตอนนี้นั่นเด็กกว่าแต่หมอนในวันรุ่งว่าเดินสะกายวามกันจะสุขสบายอันนี้น้องเติร์ดกำลังกำลังโคเวอร์เพลงเจ้าเป็นจังได้ของต้าเจครับเเป็นพียงพี่เอนนอก็ได้แต่เมื่อผสมเจ้าเจะออกใจมีความสุขคนดีให้คู่กับคนที่เมตัว้ให้ก็ของในเนมในทุกๆเมื่อเราเป็นน้ำแดงใหเจ้าอยู่บนหน้าผาย ฐา,า,านะไ,<อ>ไม่ทันคิดดี้านะคนขัางทางมี ฐานะจนจนคือไอ้ก็บปลมีเงินไปสุขคด,ดีเลยเขามีเงินมีทองส่วนนายก็ได้แค่มองเป็นแว่นแต่าขาวแบนโกได้เป็นเวีนแต่ตัวจะมองโอ้เจาา้หาหนุ่มใบตาซ้อนลงมาเจ้าแล้วงามงล์นี่หากจนนี้แล้วอันนี้เป็นโนกเติือนได้เจ้ามาเป็นแฟนจับมือเจ้าอ้าวเอนไอ้บอสไตล์แมนเวลาคือมันหายไปแล้ะนี่ ตอนนี้มาฮอมาพบน้องนิลันดรแล้วอยู่ไซนี่น้องนิลันดรอดีเติร์ดกับนิลันดรพบกันแล้วอยู่เมืองนากากแขวงขมวนนานมาฮอดกันแล้วเนาะดีใจบอมาพบกันนะ่ะน้องเติร์ดน้องนิลันดรดีใจเติร์ดเดเอามาเปิดเพลงไ no ทยเฮ้าสนอท่านผู้ชมทุกทุกท่านอย่าลืมด้อ อย่าลืมเพลงที่ปล่อยออกไปไหม่ๆมปล่อยเมื่อวานนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนี่ลันดอนกับน้องเติร์ดเด้อไปฟังน้ำกันเลยกดไลค์กดแชร์ให้น,อน้นนอ,นองเงีดเด้ยตลอดกับน้องเติร์ดเด้อเป็นกำลังใจเด้อ

One more, one yeah. i <laughs> ่านผุ้มที่เขาติดตามรายการถ่ายทอดสดของเราในวีดีโทุกถูกถามอยู่ในขณะนี้เนาะฝ <c oughs> ากน,น้องนิลันดอนกับน้องเติร์ดใน่เด้อฝากสู่อ้อมจิตอ้อมใจในนักร่องรุ่นจิ๋วเข้ามาฟังกันเองเนาะน,น้องนิลันดอน <c oughs> มีในใดฝากลำบอก่อนจะจบรายการนี่สิบทาสิบคนณในเขามาห่งฟังกันนี กะข,ขอบใจเด้อที่เขามาชมมาพ่อกันเมื่อวี้เด้อดีใจแหงหลายไปลิ้นยู่นะมูอ,อย,ออยอู่นี่รันนี่รันดอนไปโองเรียนบอเมื่อนี้เขารงเรียนบอนี่รันดอนเขาองเรียนบอเมื่อนี้นี่รันดอนได้เขาองเรียนบอเมื่อนี้โดยเขาเงียนอ๋อซ็งแล้วแหละ บัดวันนี้มาฟังเบิ่งเสียงของน้องเติร์ดเบิ่งดูนักร่องเสียงใสผู้นี้น่ะเป็นไจมือนีเห็ดยังอยู่น้องเติร์ดกะบางนอนอยู่เฮื่อนบางไปหลินผักค้งเฮียนแล้ววะพักแล้วค้งเฮียนเซ็งแล้วแล้วพักทิศหนึ่งอ,อ๋อพักทิศหนึ่ง อ่าน้องนีลันดอนเขาอ,องยันอดปอดได้แล้วน้องเติร์ดเดะน้องเติร์ดเขาองยนันอยู่ห้องม่อหนึ่งม่อหนึ่งน้องเติร์ดอยู่บ้านไหนบ้านขุนสูงนครไก่โซนผู้มีหันแขวงสวรรค์นาเขตอ๋อน้องเติร์ดอ่าน้องนีลันดอนลูมาบอย เขาโงเฮียนอยู่ยในปัจจุบ,บันที่อยู่ใสบ้านทงแสนเมืองอยังคำคำเกินเมืองคำเกิดแขวงบริกรรมไซอยู่ไกลกันคนละแขวงแต่ก็ไปมาหาสู่กันได้ไปลองเพลงไป้องเพลงได้เฮียนยู้งงองปพซีเดอเฮียนยู้องปพสซีโอเฮียนอยู้งองโพซี เฮาไปนี้เฮาไปได้สุดนี้ก็ย้อนมีผู้อุปธรรมของไตเฮาเนาะขอบใจผู้อุปธรรมอาฐานเกียรอู้สิทธิเดชเจ้าของโรงงานน้ำดื่มและน้ำก้อนปราโลามาคำเนาะและท่านที่สองนั่นแม่นฐานนั่งทุลนสวรรค์สีจันทองทิพย์เนาะเป็นบริษัทขนส่งสากลน,นี่ผู้นี้ได้ มอบเงินให้น้องเติร์ดซื้อโท,ทรศัพท์มือถือได้แล้วมนบอน้องเติร์ดได้แล้วขอบใจเผื่นบุด,ดูขอบใจขอบใจเด,ด้อเอ่อทานนางทุนสวรรค์สีจันทร์ตองตีป้าป้าทุนสวรรค์สิจันทร์ตองตีน้องแระผู้ต่อไปเมนทานนุฟาาทิราวงเป็นอุปธรรมขา กินอยู่ผักเส้าของไทยเฮาและทานาผู้ทอนสาสีกุ่มบริษัทสาสีิ่นสวยเหลือไทยเฮาจึงได้ไปฮอดคุณจึงได้ไปหอดคุณเอาตอนสุดท้ายนี่ให้พวกน้องทั้งสองคนฝากเพลงใหม่ที่กำลังได้ปล่อยออกไปเมื่อวานนี้แด่ก่อนจะจบรายการขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อที่ครับซูมมาพ่อการมือเด้อกะขอฝากกัน,นยิงรถไฟเราจินเด้อฝากไลกุเซ่เด้อกดติดตามส่งเราเดลีเดียเด้อจบหลายเก่งเก่งอันนี้อายุ8ปีนะถ้าอายุ10ปี11ปี15ปีสิบว้าวดีกว่านี้น้องเติดฝั่งยังบอเซนกันคือกันกับนีเรนดอน เก่งลายเก่งลายน้องนีรันดอนมีพรสวรรค์อันหนึ่งฐานผู้สมประจําตูของน้องนีรันดอนนั่นก็คือ,อยากนอกจากร้องเพลงเม็ดเก่งแล้วยากล่นดนตรีเนาะอยากได้คีย์บอร์ดหักฐานใดได้เห็นคลิปอันนี้มีคีย์บอร์ดแต่อยากซื้อให้ยากมอบให้น้องนีลันดรโลมาบอยอายุแปดปีเซินเดอร ติดต่อมาได้เนาะนี่อยากได้คีย์บอร์ดถ้าได้คีย์บอร์ดจะเก่งกว่านี่ร้องเพลงเลยจะเหตุดนตรีให้อยู่ให้ค่ายเพลงล้วโดีเดีย,เ,ดยเลยแมนบน่น้องอ่านิลันดอนแมนบออน้องเติร์ดก็คือกันถ้าภัยอยากส,สนับสนุนก็นอย่าลืมเด้อเนาะ,ะเขามาสู่ เพจของ้าพเจ้าแหละอินบ็อกซ์เข้ามาเลยเนาะเอามาอนนี้พวกเฮาทั้งสามเฮาอาจารย์ดาวคูนันทราชในนามผู้แต่งเพลงกะน,น,น้องนิลนอนกเว้าไปว่าถ่ายเอาตั้งแต่มุมเดียวย้อนว่าก่อนสิขึ้นผู้ซานสิดาไปได้ป๊าโตเมื่อยแล้วคามผู้ตั้งซีลูก <laughs> แม่นหละ แรงกรเลัเอ่อผู้กะสูงแห่งอีนี้อีล้อเอ่อผู้กระสูงแห่งลวฮามุ่งกิจถ่ายบ่ได้ถ้าหากทานสนับสนุนอีกก็จะแมนเอาน้องไปขี่รถไฟและถ่ายอยู่กับรถไฟอีกเนาะอย่าลืมติดตามหับส้มอย่าลืมให้กำลังใจของน้องนี่ทั้งเติดและนีดันดอนอยากไปถ่ายขี่รถไฟอยู่โบเอออยากไปขี่รถไฟอยู่บ่ นิรันดรนเติรดอยากไปอยู่อยากไปอยู่อยอยนอนน้องเติร์ดเดยอยากไปบอไปขี่รถไฟน่ะอือ<ม>ไปยังบ่ผูกคือกดีดพอดีไปกอนพอดีใจได้ไปอันเที่ยวนำลูกเดย์อเอามาวอนนี่กะขอกล่าวคำว่าสบายดีเฮาทั้งสามขอลาฐานไปก่อนขอให ประสบสุขและสมหวังทุกทุกฐานเดยอย่าลืมเข้าไปฟังเสียงของน้องและเสียงของนักร้องผู้อื่นได้ที่ y o t u u e ชซองลาวเดอร์เมเดียเพ่าทั้ง3ลาเพิ่นไปก่อนสบ,บายดีอย่าลเด้อกดไลค์กดแชร์ให้รานเด้อกับน้องติดเด้ออย่าลืมเด้อยดยอ,ยดยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้ออ่า เอาขอบใจได้ลายบายลาก่อติดตามเด้อเด้อบายกดติดตามเด้อบายบายขอบใจได้ลาย